สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับ มาพบกับช่องจ่าชาติทุ่งนาคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศฝนตกหลายมื้อพี่น้อง มื้อนี้เนาะครับ ก็เลยได้เมนูมานำเสนอพี่น้อง ก็คือย่างหนูนะครับ หนูเข้านาปังพุ่นว่า กับตำบักถั่ว เมนูปลาไหลเนี่ยผมติดไว้ก่อนนะครับ มันหาบ่ได้ดีครับ มื้อเช้าไปพ้อหนูเพิ่นว่าสิหาปลาไหลแหละครับ กับอึ่งก็บ่ได้ครับ เอาติด ขออนุญาตติดไว้ก่อนนะพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้ก็คือเก่าแหละครับ บรรยากาศ มันบวกกึบเพิ่นว่า มื้อนี้ขอจักเสร็จละ จักบวก 20 นะครับเนาะ บวกเนี่ย บวก 10 ซะ สำหรับจ่าชาติบ่ต้องเว้าหลาย ยก น้ำไม่ต้อง เดี๋ยวท้องเสียเนาะ มาแล้วพี่น้อง เอ้า มา ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับบัดนี้ มาเด้อครับ แซ่บๆ นำกันเด้อ เอา ตั้งเลยล่ะ แซ่บนะ โอ้ ตอนปลาแดกนะพี่น้องเอ้ย ได้สีกปลาแดกละ สีดำๆ หน่อยนะพี่น้อง หนูก็เลย แซ่บเพื่อครับ บรรยากาศ อึ่งทันเซาฮ้องอยู่ มาไปหางมาจากนาปังมา โอ้ พี่น้องเอ้ย เบิ่งหนังมัน หว่านปุ๋ยมาเมื่อเช้าพี่น้องเอ้ย คุยตำบักถั่วละ เดี๋ยวนะ แซ่บคือเก่า บ่ได้กินโดนนะครับ ปิ้งหนูก็แล้ว ทำเพิ่มพี่น้องนะ คุยมาเลย ตับ บดเข้าไปพี่น้องเอ้ย ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เด้อ ช่องจ่าชาติทุ่งกุลานะครับเนาะ ใส่ปลาแดกบ้าน ไม่อยากหนองนะ โดดเข้าไปนำ โอ้ เผ็ดตัว กินบักพริกไงยังเผ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ทันเป็นดอก แซ่บจนเซากินบ่ได้ <coughs> เรียกว่าอร่อยจนหยุดไม่ได้ คืออย่างเพิ่นว่านะครับ คักขนาด เอาก่อน ตำน้ำตำถั่ว บ่แซ่บไปหาหมอพี่น้อง ปลาแดกมา เฮ้ย หอมห่วย เฮ้ย ครับ เสียงอึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ฮ้องไก่บ่ สิบ่ค่อยมีเสียงบอกเด้อพี่น้อง สิเน้นกินก่อนเท่านี้ คือสิบ่เป็นสร้างติ บ่ใส่ข้าวนำ ติดปากติดคาง แซ่บไปเลย ตัวนี้พอเพิ่มอยู่ พี่น้องเอ้ย อันไหนบดได้ก็บดนะพี่น้อง ปลาแดกมา อู้ ตอนปลาแดกมา แดงครึ่งอยู่ น้ำลายแตก หมดเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย คำก่อน ปลาแดกมา โอ้ พี่น้องเอ้ย น้องเอ้ย หนังมัน คุยตำถั่วนะ ว่าเป็นเลข 11 โดดใช่ไหมน้อง ตาหวาน หอมกระเทียม โอ้ มักหนังมา ครับ ครับ อิ่มแล้วพี่น้องเอ้ย สำหรับผู้ที่เข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับ กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์นะครับ ให้จ่าชาติทุ่งกุลา เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ฝากกดกระดิ่งเพื่อที่แจ้งเตือนนะครับ บ่ให้พลาดคลิปต่อไป สำหรับมื้อนี้ก็มานำเสนอนะครับ เมนูหนูย่างพี่น้อง แล้วก็ตำบักถั่วบ้านๆ กับปลาแดกโหน่งเท่านี้ล่ะ โอ้ สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจากลาพี่น้องไปเท่านี้นะครับ บรรยากาศฝนตกนะครับ หาเมนูยาก ต้มปลาไหลผมติดไว้ก่อนนะครับ สิเฮ็ดให้แน่นอนครับ ต้มเป็ดปลาไหล สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ